เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะสำหรับวันนี้ฮะเราอยู่ในเกม Pocket Ants กันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้ผมจะมาสอนไต่ rank แล้วกันนะครับเพราะว่ามีหลายคนเคยบอกตอนที่ผมเริ่มเริ่มเล่นได้สักประมาณ สองสาม เดือนแล้วผมอยู่ rank ประมาณโกแล้วมีคนบอกว่าสอนไต่ rank หน่อยผมก็ไม่รู้จะสอนยังไงเพราะว่าแต่ก่อนมันก็อ่า เราคือทีมเราเก่งเราก็สู้ขึ้นไปได้เรื่อยๆเองอะครับผมแต่ว่าตอนนี้มันมีอัปเดตใหม่ก็ไม่ใหม่หรอกสักพักแล้วล่ะมีต้นไม้กินแมลงครับซึ่งต้นไม้กินแมลงอ่ะ จะทำให้เราอ่าผ่าน rank ได้ยากมากนะบางคนที่อยู่ rank ต่ำๆก็อาจจะยังไม่เจอต้นไม้กินแมลงแต่ถ้าใครที่ขึ้น rank สูงๆแล้วถ้าเจอต้นไม้กินแมลงแล้วแบบ จะปวดหัวกับมันมากเพราะว่าถามว่ามัน มันโหดขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้โหดมากแต่มันจะทำให้เราเสียเวลาและเสียจังหวะในการอ่าสู้กับคู่ต่อสู้ครับบางทีเราอาจจะชนะได้ แบบแมลงเราอาจจะชนะได้ไงแต่ว่ามันเสียจังหวะแบบเข้าไปให้ต้นไม้ กินแมลงกินนะครับเดี๋ยวผมจะมาสอน เทคนิคการสู้เวลาเราไปเจอกับต้นไม้กินแมลงแล้วกันนะว่าเราควรจะสู้มันยังไงถึงจะชนะซึ่งเทคนิคนี้ครับก็แรงสูงๆเขาก็ใช้กันนะครับสูงๆเลยคือประมาณ อ่า ประมาณนี้เลย Diamond เขาก็เล่นกันแบบนี้ครับคือมันมันจะเป็น pattern เดียวกันหมดเลยครับการเล่นเนี่ยครับโอ้อ้าว rank เปลี่ยนแล้วเนี่ยไอ้นี่ขึ้นมาที่หนึ่งแทนแล้วครับแต่ก่อนนี่นาคอสกับรามแมนแย่งกันที่หนึ่งที่สองแต่ตอนนี้บิวเก้าสองมาจากไหนไม่รู้ฮะอยู่อยู่อยู่ที่หนึ่งเฉยเลยอ่ะแต่ว่าผมไปดูเขาเล่นละพวกอ่ะพวก rank Diamond เนี่ยเขาก็เล่นกันแบบนี้ครับผมคือ อ่า อ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแล้วกันว่าว่าเราลง rank เนี่ยถ้าเราเจอต้นไม้กินแมลงส่วนใหญ่เราจะเจอแล้วแหละช่วงเนี้ย เราควรจะเล่นยังไง ครับ โอเคฮะผมเจอกับ rank สองพันเจ็ดร้อยนะฮะซึ่งผมอยู่ สามพันหนึ่งร้อย ผมสูงกว่าเขาประมาณอ่าสี่ร้อย ผมว่าเขามีน่าจะมีต้นไม้กินแมลงก็เวลาเราอ่าเกิดมานะครับให้เราเราเดินลงมาข้างล่างเลยนะครับผมเพราะว่าแรงสูงสูงเนี่ยหรือว่าอาจจะไม่สูงก็อาจจะมีต้นไม้กินแมลงหมดแล้วนะฮะ แต่แต่ก่อนเนี่ยผมจะใช้การเดินมาดูก่อนแต่หลังๆมาผมจะเดินลงมาข้างล่างเลยเดินลงมาข้างล่างหาเมล็ด เมล็ดเกาลัดนะครับผม แล้วก็มาดูว่าอ่า มดงานเขาอ่ะ เดินมากับมดทหารหรือเปล่าถ้ามดงานเขาเดินมากับมดทหารให้กำจัดตรงนั้นก่อนฮะ ให้กำจัดตรงนั้นก่อนแต่ว่าเมื่อกี้คือมีแต่มดงาน แสดงว่ามดทหารของเขาเนี่ยเซตไว้แล้ว นะบางคนบางคนเนี่ยออกเกมลืมเซตมดทหารมันจะเดินมากับมดงานให้เรามาฆ่าตรงนั้นก่อนมันจะทำให้เราอ่ะ ยังไงอ่ะได้เปรียบในการกำจัดมดทหารเนี่ยครับผมถ้าใครมีต้นไม้กินแมลงให้เราอ้อมมาด้านหลังแบบแบบเมื่อกี้ครับเดินลงไปตรงเมล็ดซีดก่อนครับแล้วก็อ้อมมาด้านหลังอย่าเพิ่งเรียกมดมานะครับปล่อยมดไว้ที่บ้านก่อนปล่อยมดไว้ที่ที่เดิมไม่ใช่ที่บ้านที่เดิมก่อนแล้วเราก็เอาแมลงอ้อมหลังมามาฆ่ามาฆ่าแมลงของเขางี้ฮะ มากำจัดก่อนสำหรับเทคนิคของผมนะฮะอันนี้ส่วนตัวเลยนะผมจะดูก่อนว่าเขามีแมลงตดกี่ตัว แล้วอ่าเรามีจังหวะไหนที่จะสตันแมลงตดเขาได้มากที่สุดนะฮะนี่ผมว่าเดี๋ยวผมเห็นผมเห็นแค่สองตัวตอนเนี้ยผมฆ่าไปแล้วหนึ่งตัวแสดงว่าเหลืออยู่สองตัวผมจะเรียกมดมาเลยครับแต่ผมเรียกมาแล้วเนี่ยผมก็ยังไม่สตันนะผมจะรอให้มดผมใกล้จะถึงก่อนนะอ่ะพอมันใกล้จะถึงปุ๊บผมจะกะเอาแล้วผมก็จะกดพรางตัวครับผมแล้วก็สตันครับผมผมจะเน้นสตันที่แมลงตดนะฮะเวลามดเรามาถึงแล้วเนี่ย ผมจะเน้นสตันที่แมลงตดเป็นหลักนะครับผมเพราะว่าแมลงตดถ้ามันเป่าทีนึงเนี่ยมดเราหายทั้งยวงเลยนะฮะ มดเราหายทั้งยวงแต่ต้องระวังด้วงนะแต่แต่ด้วงเนี่ยมันจะเดินไปเดินมาเนี่ยฮะด้วงเราโดนนี่ พอเราฆ่าแมลงตดตายหมดปุ๊บผมก็จะเอามดมาอ่ะกัดต้นไม้กินแมลงแล้วก็ถอยห่างครับถอยห่างถอยห่างนะฮะอย่าพวนนะครับผมโอเค เดี๋ยวรออ่ะมันกัดต้นไม้กินแมลงจนตายแล้วก็ยืนดูอย่างนี้ฮะ อ่าโอเคตายเรียบร้อยแล้วก็เข้าไปเลยฮะ เข้าไปเลยผมว่าข้างในน่าจะมีมดทหาร ว่าแล้วมีมดทหาร กับอ่า แมลงตัวใหม่ เขาไม่รู้ทำไมเขาถึงเซตแบบนี้นะแล้วแต่เขา โอเค เห็นไหมว่าผ่านได้ง่ายๆนะ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูสัก สองสาม รอบแล้วอธิบายบางทีผมอาจจะอธิบายไม่หมดอ่ะ เพราะว่าหลักๆเลยอ่ะมันอยู่มันอยู่ข้างบนเมื่อกี้หลักๆเลยที่ที่ถ้าเราผ่านข้างบนลงมาได้อ่ะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนที่เอาแมลง กับมดไว้ตรงนี้จะกำจัดไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะ อ่าชนะครับ บวกมาสองแต้มฮะโอ้โหช่วงนี้ลงแรงคือตึงมากบวกสองลบสิบเวน อ่ารอบแรกผ่านไปแล้วใช่ไหมง่ายๆเดี๋ยวผมขอสร้างมดแป๊บนึง อ่าโอเคตอนนี้มดทหารผมพร้อมแล้วเดี๋ยวผมไปลุยต่อฮะไป ปึ๊บเดี๋ยวผมจะอธิบายเมื่อกี้อาจจะเร็วไปหน่อยคราวนี้ผมจะ อธิบายไปด้วยดูตามไปด้วยแล้วกันเนี่ยผมจะเดินลงมาข้างล่างอย่างนี้ครับผมผมจะเอามดกลับไปก่อนเพราะว่า แรงของผมเนี่ยผมคิดว่าทุกคนน่าจะมีอ่า ต้นไม้กินแมลงแทบจะทุกคนอยู่แล้วนะเฮ้ยเฮ้ย อือหือ ผมพลาดครับผมพลาดผมเดินมายังไม่ถึงเมล็ดเลยเมื่อกี้แต่ผมไม่เห็นไงผมนึกว่าผมผมนึกว่าผมเดินผ่านเมล็ดอ่าไม่เป็นไร นี่เห็นไหมมีจริงๆด้วย แต่ว่า แมลงเราห้าวเข้าไปตายแล้วหนึ่งตัวอ่ะ ก็ เวลาเราอ้อมมาอย่างนี้ฮะให้เราดูอ่าดูแมงตดเขาเป็นหลักนะว่าเขามีแมงตดกี่ตัวอยู่ตรงไหนบ้าง ให้ดูเป็นหลักเลยว่ามีกี่ตัวแล้วเราพร้อมสตันได้กี่ตัว เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเรียกมดมาเลยครับเนี่ยผมดูแล้วว่ามีแมลงตดสามตัว อย่างนี้เรียกมดมาเลยครับพร้อมสตันสามตัวรวดแต่ระวังนะเวลามดเราเดินมาเนี่ยนึบเนี่ยให้มดเราใกล้ถึงก่อนค่อยสตันครับผมเพราะว่าเวลามันจะคุ้มที่สุด เผื่อบางคนอัพสตันน้อยไง กว่ามดจะเดินมาถึงเนี่ยสตันหมดชิปหาย มัน เนี่ยครับผมก็ผมเน้นแมลงตดเพราะว่า ไอ้แมลงตัวอื่นนะครับถึงมันจะโหดยังไงแต่มันก็ฆ่ามดเราได้ทีละตัวนะฮะ แต่แมลงตดนี่คือมันมันเป่าทีนี่กระจุยกระจายเลยนะ ระวังด้วงนะด้วงจะชอบเดินผ่านเชอะนี่ไงผมบอกแล้วด้วงชอบเดินผ่าน ชิปหายแล้ว บอกเลยว่าระวังด้วงผมว่าผมแพ้แล้วเกมนี้ผมแพ้แน่โอ้โหลบสิบชิปหายแล้วอือหือเจริญละมึง บวกสองลบสิบฮะ อ่าอย่างน้อยถ้าไม่ชนะนะครับเอาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้จะโดนกินนะ งับไปให้ อย่างน้อยเอาสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ครับมันจะได้ไหมเนี่ย โอ้โห ลบสิบว่ะ ลบสิบโชว์ไหมเนี่ยอย่างน้อยเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันต้องตายสักตัวหนึ่งอ่ะถึงจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้ สวยแล้ว สวยแล้วโอ้โหผมผมพลาดตรงผมเดินมาไม่ถึงเมล็ดแล้วแบบผมเดินขึ้นไปอ่ะ อ่ะลองดูว่าจะตายสักตัวหนึ่งไหมอีกสี่สิบห้าวิเนี่ยเราจะทัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไหม เพื่อที่จะไม่ให้แต้มเราลดครับผมถ้าเราได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยมันไม่บวกแต่มันก็ไม่ลดนะ เออเอ้า โอ้ อืมทันไหม ขอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอ พึ่งจ๋า ช่วยพ่อหน่อย เอาให้ตาย โอ้โหไปตีตัวอื่นได้ไหมพึ่ง อีกสิบแปดวิ โอ้ไม่น่าได้อ่ะ โอ้ผมลบสิบแล้วเนี่ยโอ้ อ่ะอ่ะอ่ะยอมละยอม เนี่ยฮะเราพลาดเราพลาดต้องดูดีๆนะเห็นไหมลบสิบจริงด้วยโอ้ อ่าโอเคตอนนี้มดทหารพร้อมแล้วเอาใหม่เอาใหม่ครับเมื่อกี้ผมแบบเหลือหลาไปหน่อยไม่ดูไง อ่ะพอมาปุ๊บผมก็จะเอาแมลงออกมาเลยปุ๊บ ปุ๊บผมจะเอาแมลงที่วิ่งเร็วๆออกมาก่อนนะ นี่แล้วก็เดินลงมาครับเดินลงมา ก็ถ้าเราเล่นบ่อยๆเราจะจำตำแหน่งของไอ้ซีดได้ว่ามันอยู่ตรงไหนฮะให้เดินให้เดินมาตรงซีดเลยนะเดินมาตรงซีดเลยแล้วก็มาดูว่าเขามีมดทหารมาด้วยหรือเปล่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าเขามีมดทหารมาด้วย แสดงว่า อ่าเขาไม่ได้เซตไว้ก่อนที่เขาจะออกจากเกม นั่นจะหมายความว่าเราจะได้เปรียบตรงที่ อ่ามดทหารของเขาเนี่ย เราจะได้เปรียบเรื่องการกำจัดมดทหารเอาง่ายๆอ่ะ แสดงว่ามดทหารของเขาเนี่ยไม่ได้เซตไว้ครับผมมันมันจะง่ายมันจะง่ายต่อการต่อการอ่ะเอาชนะ โอ้โหแมงตดเยอะผมว่างานงอกแล้วคราวเนี้ย บวกสองลบสิบ เนี่ยครับนี่นี่เนี่ยบางทีเนี่ยแมลงเราเนี่ยเข้าไปมั่วข้างในอย่างนี้ฮะมันจะทำให้เราเสียจังหวะคือถามว่าต้นไม้กินแมลงมันโหดไหมมันไม่ได้โหดขนาดนั้นครับเอามดตีแป๊บเดียวมันก็ตายละแต่ว่ามัน เนี่ยบางทีจังหวะอย่างเงี้ย แมลงของเราเนี่ยวิ่งเข้าไปข้างในเนี่ยเราตายอย่างเราตายอย่างเงี้ยผมว่าโดนกินไปหลายตัวแน่ ชิบหายละผมว่าแพ้อีกไหมเนี่ยกู อ่ะเดี๋ยวเดินมาดูก่อน อือหือ เนี่ยครับผมแบบบางทีเราตายอ่ะ เราใครจะไม่มีคนคุมอ่า แมลงเฮ้ยเดี๋ยว ขอดูดีๆก่อน โอ้ผมว่ายากแล้วยากแล้วเพราะว่า แมลงเราเนี่ยวิ่งเข้าไปให้ต้นไม้กินไปหลายตัวเลยฮะเหลืออยู่สองตัวเองมั้ง ใช่สองตัวจริงอ้าวตายอีกแล้ว ชิบหายแล้วลบสิบอีกแล้วโอ้โหโคตรตึง โคตรตึง นั่นเห็นไหมเนี่ยเวลาเราตายเนี่ยครับผมมันจะเดินมาอย่างเงี้ยต้นไม้ไอ้แมลงเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวผมเรียกมดมาเลยดีกว่า ผมว่าค่า อ่าเดี๋ยวนะ ไม่ได้ว่ะ อื้อหือลบไปสิบเจ็ดเลยเมื่อกี้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มดผมไม่ตายเมื่อกี้ผมสามารถเริ่มใหม่ได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องสร้างมดอ่ะ เฮ้ย แมลงเรานี่มันก็โง่โง่นะ โง่ไม่ดูกาลเทศะ มัน เนี่ยครับเนี่ยถ้าเขามีมดทหารมาอย่างเงี้ยครับผมก็เราก็ฆ่ามดทหารตรงนี้ก่อนเลยมันจะทำให้เปอร์เซ็นต์เราสูงขึ้นเพราะว่าการฆ่ามดทหารเนี่ย จะได้เปอร์เซ็นต์เยอะมากนะครับผมเนี่ยเวลาฆ่าตรงนี้เสร็จใช่ไหมเอามดกลับไป อ่าเอามดกลับไป แล้วก็อ้อมมาเหมือนเดิมครับอ้อมหลัง ผมแนะนำว่าถ้าอย่าเพิ่งเข้าไปนะอ้อมหลังก่อนแล้วแล้วเอาเนี่ยเดินเข้ามาอย่างเงี้ย อ่าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยได้อย่างงี้แมลงเราจะไม่อ่าถลำเข้าไปข้างใน โอ้ย ผมพรางตัวไปแล้วเพราะผมไม่อยากตาย มัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่เราดูครับว่ามีแมลงตดกี่ตัวคราวเนี้ยผมเห็นแล้วสองเหมือนจะสามด้วยนะนี่ไงสาม เดี๋ยวหาจังหวะที่สตันฮะอย่าเพิ่งสตันฮะเพราะว่าสตันสองตัวนี่อาจจะทำให้ อีกตัวหนึ่งอ่ะมันเป่าได้แต่ว่าตอนเนี้ยแมลงของเราสู้ได้อยู่แมลงของเราลุมตีแมลงของเขาได้อยู่ ก็ยังไม่ต้องเรียกมด เนี่ยเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเรียกเลยอย่างนี้เรียกเลยผมว่าสตันโดนโดนสองถึงสามแน่ อย่างนี้เรียกเลย อ่ะผมกะเวลาไว้ประมาณนี้ปุ๊บ โดนกี่ตัว อ่า ตายหนึ่ง อ่ะอีกตัวหนึ่งแมลงเรากินกินไปแล้วเรียบร้อย งับ อ่ะเดี๋ยวผมฆ่าไอ้นี่ก่อนฆ่าไอ้ดวงยักษ์ก่อน รีบฆ่ารีบถอยฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันอือหือเกือบเกือบโดนมัน ฟาดหน้าให้ อ่าน่าจะตายปล่อยมันตายเองไหมครับปล่อยแมลงเรากัดตายไปเราก็มาสั่งตีต้นไม้โอเคถอย ถอยฮะรอต้นไม้แตกฮะรอต้นไม้แตก แล้วค่อยบุกเข้าไปโอ้โหผมลบสิบเจ็ดเมื่อกี้เซ็งมาก อ่าตอนนี้เรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราชิลแล้วอ่าถ้าเข้ามาแล้วเจออ่าแมลงตดก็เอามดกลับไปครับเอามดกลับปล่อยแมลงทำหน้าที่โอ้โหแต่มีบางตัวไม่กลับ เอามดกลับไปแล้ว ปล่อยให้แมลงจัดการไปครับ เดี๋ยวมันจะตีของมันเอง ทันไหมเนี่ย เวลาอีกสี่สิบวิเองว่ะ อืม ผมเรียกมดมาเลย เพราะว่ากว่ามดจะมาถึงนะ มันตายพอดีเห็นไหม มันตายพอดี อีกยี่สิบแปดวิ มดทหารเขายังไม่หมดนะ โอเค อ่า ผ่านครับผ่าน อันนี้ กัดเลย อีกสิบเก้าวิ ทัน โอเคครับ อ่า มด มดตายน้อยด้วยนะ ทำอย่างนี้มดตายน้อยจะทำให้เราลงแรงได้ถี่ขึ้น คือ มัน ถ้าเราลงแรงได้ถี่ แรงเราก็จะเพิ่มเยอะ นึกออกไหม ส- สมมุติว่าในเวลาสองชั่วโมงเนี่ย เรามีเวลาเล่นสองชั่วโมงอ่ะ เราทำไงก็ได้ให้เราลงแรงได้ถี่ขึ้นอ่ะ โดยที่แบบ มดเราคือต้องตายน้อยที่สุดอะครับ การลงแรงให้ ให้เร็วๆอ่ะ คือมันต้องทำให้มดเราตายน้อยที่สุดอ่ะ สมมุติว่าเรามีเวลา อ่า เล่นเท่ากันอ่ะ สองชั่วโมง ลงแรงสองชั่วโมง เขาให้เวลามาแค่นั้นอะไรเงี้ย ถ้าเราอ่ะ รักษามดเราไว้ได้เยอะ เราก็จะในสองชั่วโมงอ่ะ เราจะลงแรงได้หลายครั้งกว่า นึกออกไหม ถ้ามดเราตายเราต้องรอมันสร้างใหม่ โอเค ผมลงอีกรอบนึง <coughs> อ่า มา เหมือนเดิมครับ ปล่อยแมลงออกมาแล้วก็เดินมาเลย เดินมาเลย เดินมาหาเมล็ดเนี่ย เนี่ย เนี่ย อ่า ถ้าอย่างนี้ อย่างนี้ผมบอกเลยว่าจะง่ายครับผม เพราะว่าถ้าเขาลืมเซตมดไว้ มดทหารเขาไม่ได้เซตไว้ มันจะง่ายยังไง เพราะว่ามดทหารเขาเนี่ยจะไม่ไปรวมกลุ่มกันนะฮะ ถ้าเขาไม่ได้เซตไว้ มันไม่มีทางรวมกลุ่มกันแน่ มันจะเดินไปกับมดงานอย่างนี้ฮะ ก็คือเรามาดักเก็บอย่างเงี้ย เห็นไหมขึ้นมา สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วเวลาเรามาที่ต้นไม้อ่ะ จะไม่โดนมดทหารลุมตีถ้าเขาไม่เซตไว้อ่ะ มดทหารหลายๆตัวนี่กัดแรงมาก อ่า ผมดูแมลงตดก่อน ผมเห็นอยู่สองตัวตอนนี้ แต่ผมว่าอย่างนี้เขาเอาแมลงไว้ข้างในแน่ อ่ะ อย่างนี้ไม่ต้องสตันครับผม อย่างนี้ผมจะเก็บสตันไว้ เพราะว่าผมคิดว่าแมลงผมน่าจะจัดการได้ แต่ อื้อหือ มึงเดินเนี่ย มันชอบมั่วอย่างนี้ฮะ อ่ะ ผมเอามดมาเลยแล้วกัน เพราะว่าเหมือนเขาจะไม่มีแมลงตดอยู่ข้างบนแล้ว มีด้วงแค่ตัวเดียว โดนกินอีกแล้ว โชะ อ่า กัดมัน อ่า เรียบร้อย กัดมัน เรียบร้อย กัดต้นไม้ แล้วก็ถอยครับ ถอย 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 โอ้โห โดนกินไป โอ้โห หลายตัวเลยอะ โดนกินนี่เป็นอะไรที่แบบ เหี้ยมาก คือมัน มันเสียทิ้งโดยเปล่าประโยชน์อะ มดเรา มันงับทีเดียวนะ ไปเลยนะ ผมว่าแล้ว มันต้องมีข้างในแน่ อ่า พอเข้ามาข้างในอย่างเงี้ย เราก็ดูว่าเขามีแมลงตดกี่ตัวอีกเหมือนเดิมฮะ ถ้ามีตัวเดียวยืนอยู่เงี้ย เราปล่อยให้แมลงตีไปครับ ไม่ต้องสตัน เก็บไว้ เก็บไว้เผื่อมีจังหวะฉุกเฉินที่ต้อง ต้องใช้ อ่ะเนี่ยผมว่าต้องได้ใช้ตรงนี้แน่ เนี่ยผมกดพรางตัววิ่งเข้ามาดูก่อนโอเคแมงตดเขาตายแล้วผมเรียกมดมาได้พอแมงตดตายเนี่ยผมจะเรียกใช้มดเลยนะ อาจจะเป็นการ save มดของเราด้วยนะครับผมเวลาแมงตด ตายเนี่ยแล้วเราเรียกมดมาถึงแม้ตัวอื่นมันจะ กำจัดมดเราได้เร็วแต่มันก็กำจัดได้แค่ทีละหนึ่งตัวเท่านั้นครับ แต่แมงตดนี่มันตีช้านะแต่โดนทีนี่ไปทั้งพวงเลยนะ ห้าสิบตัวถ้ามันเป่าแม่นๆหน่อยนี่คือแบบหมดเลยนะ โอเค ผมจะสตันข้างในนี้ ปรับเรียบร้อย ค่ะ สามสิบวิทันไหมน่าน่าทันอะมดเหลือเยอะ เยอะไหมเนี่ยสามสิบตัวทันไหมเนี่ยกู ทันทันทันครับโอเค ตาย เรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวลงอีกสักรอบได้กัน รอบสุดท้ายอืม ชนะครับแต้ม สองพันห้า บวกสอง นี่ไงลบไปสิบเจ็ดครับเมื่อกี้โอ้โห เกมที่เราพลาดอ่ะ คือไอ้ที่เราพลาดคือเรา เรา ยังไงอ่ะ เราต้องรอแมลงตัวใดตัวหนึ่งสักตัวครับวิ่งออกมาก่อน วิ่งออกมาห่างๆจากเพื่อนอ่ะ <coughs> แล้วค่อยวิ่งเข้าไปให้แมลงเราโจมตีเพราะไม่งั้นแมลงเรามันจะวิ่งมั่วเหมือนเมื่อกี้ครับคือมันวิ่งเข้าไปในต้นไม้เลยอ่ะ เนี่ยคือสมมติว่าเราอ้อมมาใช่ไหมเราอ้อมมาเราต้องดูก่อนครับว่ามีแมลงตัวไหน หลุดออกมาจากพวกหรือเปล่าหรือว่าออกออกมาไกลจากพวกอ่ะ ก็เข้าไปใกล้ๆเลยครับให้แมลงเราโจมลุมตีตัวนั้นเลยให้มันลุมตีไปทีละตัวอย่างนี้ครับแต่ว่าถ้าเราอ่ะเราเข้าไปอย่างนี้ปุ๊บ แล้วไปไปเจอแมลงอยู่เยอะๆเงี้ย แมลงของเราเนี่ยจะสุ่มโจมตีฮะจะสุ่มโจมตีมั่วแล้วบางทีมันจะวิ่งเข้าไปข้างใน อ่าข้างในต้นไม้อ่ะตรงที่เขามีต้นไม้กินแมลงอ่ะ เหมือนตาที่เราแพ้ครับผม นั่นแหละมันมั่วเข้าไปมันห้าว ก็เดี๋ยวอีกรอบนึงเดี๋ยวอีกรอบนึงนะอ่ะตอนนี้มดพร้อมแล้วเริ่มเลย ลุยเลยจ้าเอสองพันสี่ สองพันสี่ห้าสี่โอเคเหมือนเดิมครับผมเดินลง รีบเดินด้วยนะอย่าเดินช้าถ้าช้านี่เนี่ย มันอาจจะเก็บแล้ววิ่งกลับไปเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ดักตีแมลงเขาฟรีๆ อันนี้คือเป็นโอกาส ที่เราจะต้องฉวยโอกาสดักตีแมลงฟรีอ่ะเราดูตีแมลงหมดเอ้ยไม่ใช่แมลงดิมดมดมดหมดแล้วใช่ไหมอ้อมเลยฮะอ้อมเลยอ้อมเลยแล้วดูดีๆนะ ดูดีๆนะอย่าพลาดเหมือนเหมือนผม ดูดีๆว่ามีแมลงตัวไหนหลุดออกมา นี่นี่นี่แบบนี้ อ่าเนี่ยเนี่ยนะครับเพราะว่าถ้าเราเดินเข้าไปหาก่อนเลยอ่ะแมลงเราจะ สุ่มโจมตีมั่วแล้วมันจะโจมตีข้างในเนี่ยนะครับเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยมันจะลุมตีอยู่รอบนอกคือมันจะลุมตีตัวใดตัวหนึ่งอ่ะ ให้มันให้แมลงเราลุมตีตัวใดตัวหนึ่งอ่ะจะดีกว่าให้มันตีแบบกระจายเพราะว่ามัน เนี่ยอย่างนี้เราก็ไม่ต้องไปสนใจตัวข้างในครับผมให้มันตีตัวที่ออกมาข้างนอกก่อน เพราะว่าลุมตีมัน ลุมตีเราจะได้เปรียบเพราะว่าเขาจะตายตายก่อนที่แมลงเราจะเลือดลดเยอะ อ่าโอเคตายแล้วตัวนี้ แมงตดแมงตดอุ้ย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  อือหือมันจะไม่พรางตัวซะละ มาลุมแมงตดก่อนได้ไหม ตอนนี้ผมเห็นสองตัวแมลงตดอ่ะผมเรียกมดทหารผมเลย ผมว่า สตันอย่างนี้ก็ได้อยู่นะสตันเลยแล้วกันครับ ปรับ มดผมถึงหรือยังเนี่ยเดินช้านะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปวิ่งผ่านด้วงอย่างนั้น แต่ยังยังไม่มีใครตีด้วงนะ โอเคได้อยู่เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบเกือบแมลงเราแบบ สอยด้วงแล้วเมื่อกี้ มดเราวิ่งผ่านอยู่เนี่ย มันมันปาดโชะเดียวตายหมดเลยนะ เนี่ยครับดูด้วงดีๆด้วยนะเวลามดวิ่งมาผมเคยหลายรอบแล้ว สั่งมดวิ่งมา แล้วด้วงแล้วด้วงมันเหมือนเหมือนเกมเขาตั้งค่าไว้ให้ด้วงมันวิ่งวิ่งฝ่าฝูงมดเราครับผม แล้วแบบมันวิ่งฝ่าฝูงมดผมพอดีไง แล้วมีตัวไปโจมตีมันพอดีไงมันก็เลยแบบ มันพอดีกันเลยอ่ะมันปาดทีอ่ะ เหลือสิบตัวอะไรเงี้ย อ่าคราวนี้เห็นไหมไม่พลาดก็ชนะได้ เห็นได้ว่าแมลงของผมก็ไม่ได้ต่างจากเขามากคือไม่ได้โหดจากเขามากครับแต่ว่า เรา เราดูแมลงที่เขาแหลมออกมาแล้วเราลุมตีไปก่อน แบบนั้นมันจะได้เปรียบกว่าอ่าชนะ แล้วเวลาจบเกมนะครับก็เวลาจะออกจากเกมนะไม่ลงแรงแล้วจะออกจะปิดเกมแล้วอย่าลืมนะครับเซตมดไว้เซตมดเซตมดนี่ อย่าลืมนะเซตมดให้ดี คือสูตรในการเซตผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเซตยังไงแล้วแต่เลย คุณอยากเซตยังไงคุณคุณก็เซตตามสูตรของคุณนั่นแหละ แต่ผมก็สอนไปหลายวิธีการเซตแล้วนะแต่ผมจะเซตแบบนี้ ผมจะเอาไว้ข้างบนเนี่ย ยี่สิบตัวแล้วเอาเอาไว้เอาอีกสามสิบกว่าตัวเนี่ยไว้ไว้กับราชินีผมจะเซตแบบนี้นะคือคือเซตของผม เนี่ยผมจะเซตแบบนี้ เพราะว่าถ้าเราไม่เซตมดไว้ก่อนออกจากเกมเนี่ยครับผมมดของเราเนี่ยจะวิ่งไปกับมดอ่ามดงานเหมือนที่ผมเห็นเมื่อกี้ใช่ไหม เหมือนที่ผมไปลงแรงสู้คนเมื่อกี้คือเขาไม่ก่อนออกเขาออกเกมอ่ะเขาไม่ได้เซตมดเขา ไว้ให้ไปอยู่ตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนคือมันจะวิ่งไปกับมดงานพอมันวิ่งไปกับมดงานเนี่ย เราก็จะโดนดักตีเหมือนเมื่อกี้ครับผมคือส่วนใหญ่เขาจะใช้ pattern นี้ในการลง rank กันนะครับคือ ลงแบบนี้หมดเลยแหละนะแต่แล้วแต่ว่าเราจะพลาดหรือไม่พลาดแค่นั้นเองนะไม่ใช่ว่า รู้สูตรแล้วว่าเขาลงกันยังไงทำทำแบบนี้แล้วจะชนะตลอดไม่นะ คือมันมันมันขึ้นอยู่กับว่ามันอาจจะพลาดเหมือนเหมือนที่ผมพลาดอ่ะคือแมลงเรามันวิ่งเข้าไปในอ่ะ ดงเขาอ่ะก็โดนเขาลุมกัดแล้วก็โดนอ่ะต้นไม้กินคือมันวิ่งเข้าไปตัวเดียวไม่เป็นไรครับผมเคยพลาด แมลงวิ่งเข้าไปตัวสองตัวไม่เป็นไรแต่นี่มันวิ่งไปสี่ห้าตัวตายห่าหมดอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ก็การลงแรงสูงๆก็เอาไปใช้กันได้นะสูตรนี้คือเขาใช้กันหมดเลยแรงไดมงไดมอนด์เขาก็เล่นกันแบบนี้แหละฮะเป็น pattern เดียวกันหมดโอเคสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาคุณผู้ชมไปในเพียงเท่านี้แล้วกันถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ที่ช่องเราวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย